สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะฮะ กับคลิปแชร์สินค้าไอเดียกับ oatonline นะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ เตือนเพื่อนๆก่อนนะครับ ช่วงนี้ยังขายได้นะครับ นะแล้วก็ขายได้แล้วก็ยังส่งได้ด้วยนะ เพียงแต่ว่าระบบการส่งวิธีเดิมๆ ช่วงนี้อาจจะส่งไม่ได้ แล้วก็หลีกเลี่ยง ไปใช้ระบบใหม่นะครับ ก่อนในช่วงพรกฉุกเฉินนะครับ พัสดุย่อยเอ่ย e-packet เอ่ยส่งไม่ได้นะครับ ก็ใช้วิธีอื่นยังได้อยู่ แต่ก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ เพื่อความพึงพอใจของลูกค้านะครับ อ่ะ คลิปนี้นะฮะจัดทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon คลิปนี้เป็นคลิปของ ebay นะครับ คอร์สของ oatonline นะฮะมีเครื่องมือช่วยหาสินค้าขายดีนะครับ นี่มีลิงก์ from Thailand ก็คือเป็นสินค้าที่คนไทยขาย และสินค้าที่ฝรั่งขาย รวมคนไทยด้วยนะฮะก็คือทั้งหมดนะครับ กดปุ๊บรู้ปั๊บเลยครับว่าอะไรที่ขายได้บน ebay นะฮะไม่รวมกับคลิปที่ oatonline หาสินค้ามาแชร์กับเพื่อนๆชิ้นนี้นะครับ เข้าเรื่องเลยนะฮะชิ้นนี้ก็จะเป็น <coughs> ถุงเท้า <coughs> ถุงเท้าคู่เดียวครับ ที่ขายในราคา 300 บาท 324 บาท ขายไปแล้ว 8 โซ่ แต่มันมีทริคอยู่ในสินค้าตัวนี้ครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆหามาขายได้นะครับ มีประดับไว้ออกแน่นอน แต่จะออกช้าออกเร็ว แต่ก็เป็นหนึ่งในสินค้าอย่างน้อยที่ผมบอกเพื่อนๆไว้ว่า ให้หาของที่เคยขายได้ คำ keyword ที่ลูกค้าหาวิเคราะห์คำ keyword แล้วก็ลงไปเรื่อยๆ ลงวันละชิ้น ภายใน 1 ปี 2 ปี ผมบอกเลยว่าคุณจะมียอดขาย ebay หลักแสนไม่ใช่เรื่องยาก แต่ตัวนี้มันมี trick อะไรมากกว่าถุงเท้าธรรมดานิดนึงแต่จริงๆ มันก็คือถุงเท้าไม่ใช่ถุงเท้าธรรมดานั่นเอง เพียงแต่ว่ามันมี trick เล็กน้อยครับ ที่ทำให้ขายได้ถึงคู่ละ300 กว่าบาท มันคืออะไรนะฮะ แล้วก็ชิ้นนี้นี่มีนาก็ขายออกไปแล้ว 2 ชิ้นนะฮะ 8 มีนา 20 2020 กับ 16 มีนา ก็ขายได้แน่นอนนะ ผมบอกเลยนะฮะแต่คุณต้องมีทริคหน่อยแล้วคุณจะสามารถหาสินค้า แนวนี้ถุงเท้าประเภทนี้หามาได้หรือไม่ นั้นอยู่ที่เพื่อนๆแล้วครับ แต่ผมมีหน้าที่หาไอเดียมาให้กับเพื่อนๆทุกวัน ยิ่งช่วงนี้โควิดอยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะฮะ หันมาติดตามช่อง oatonline ได้นะฮะ Subscribe กดกระดิ่ง เรามีคลิปให้คุณดูทุกวันและขอเฉลยได้ที่โค้ด จึ๊ก U280320205555 ถุงเท้าอะไรอะที่มันขายได้ราคาดีขนาดนี้นะฮะ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com เพื่อนๆสามารถลองขาย ebay ได้ก่อน ไม่ต้องไปหาที่เรียนที่ไหนก็ได้นะครับ จริงๆนะ แต่ Amazon ผมขอเตือนนะ อย่าครูพักลักจำอย่าคิดสมัครเองแล้วคุณจะโดนแบนไม่คุ้มนะฮะ ชื่อคุณก็จะทำ Amazon ไม่ได้ Amazon ให้หาที่เรียนนะครับ ส่วน ebay ถึงแม้เพื่อนๆจะทำเองแต่มันไปไม่เร็วไม่ทันใจเหมือน 10 กิโลนี่คุณจะเดินหรือคุณจะขี่จักรยานหรือคุณจะขี่มอเตอร์ไซค์10 โลเหมือนกัน แต่คุณอาจจะทำ ebay กว่าจะได้เงินล้านเนี่ยอาจจะใช้เวลา 4-5 ปี หลักสูตรoatonlineครับ สอนจับมือทำและสอนเทคนิคหาสินค้าขายดีให้กับเพื่อนๆ เพื่อเพื่อนๆจะได้เงินล้านจาก ebay เร็วๆ ขายหลักแสน ebay เร็วๆ นะฮะ สนใจติดต่อได้ที่ oatonline.com เลยนะฮะ คลิกตรงเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ ได้เลยจะคุยกับเราทาง LINE แอดเป็นส่วนตัว โปรโมชั่น สอนจับมือทำสอนดู YouTube เพราะที่สำคัญเลยเครื่องมือตัวนี้แหละจากoatonlineที่สอนผสมผสานระหว่างเครื่องมือที่เราหามาที่เราทำสร้างขึ้นมาบวกกับเครื่องมือในอินเทอร์เน็ตที่มีอยู่แล้วผสมกัน คุณจะมีเทคนิคที่หาสินค้าขายดีได้ แล้วก็ลง ไม่ใช่ลง ลงไปในร้านคุณเยอะๆเรื่อยๆวันละชิ้น 2 ชิ้น จะทำให้คุณมียอดขายหลักแสนไม่ใช่เรื่องยาก สนใจเรียนก็ติดต่อได้ที่ oatonline.com ดูโปรหน้าเว็บนะฮะแถมเพียบนะครับ แล้วก็ติดต่อเลยนะที่ @oatonline นะฮะหรือพิมพ์เองก็ได้เพิ่มเพื่อนตรงนี้หน้าเว็บไซต์แอดก็อย่าลืมแอดข้างหน้านะครับ ตามด้วยoatonlineโทรมาก็ได้ที่เบอร์ 0888611616 เรามีช่อง YouTube ที่ออกคลิปทุกวันด้วยนะครับ ยังไงก็ดูแล้วฝาก Subscribe กดกระดิ่ง เราก็มีสินค้าหลายตัวที่ทำให้เพื่อนๆ เห็นกันแบบเห็นโจ่งๆท่งๆ เพื่อที่จะมาหาขายบน ebay ครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะ Facebook Fanpage Twitter Instagram เราก็มีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนละ สวัสดีครับ